เริ่มต้นวันใหม่ด้วยการสรรเสริญพระนามอัลลอฮ์และส่งความสันติสุขแด่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกันนะครับ วันนี้เราจะมาเปิดเผยความลับของอามันที่ทรงพลังในการดึงดูดริสกี พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ เคยสงสัยกันไหมว่าทำไมบางคนถึงมีริสกีที่มากมายเหลือเฟือ ทั้งๆที่ดูเหมือนไม่ได้ทำอะไรมากเป็นพิเศษ คำตอบนั้นซ่อนอยู่ในหลักคำสอนของศาสนาอิสลามของเรานั่นเองครับ อัลลอฮ์ทรงสัญญาว่าจะประทานริสกีให้กับผู้ที่ศรัทธา และปฏิบัติตามคำสั่งของพระองค์อย่างเคร่งครัด แต่การศรัทธาอย่างเดียวนั้นยังไม่เพียงพอ เราจำเป็นต้องลงมือทำอามันต่างๆ ที่จะช่วยเปิดประตูแห่งริสกีให้กว้างขึ้นด้วยครับ หนึ่งในอามันที่สำคัญที่สุด คือการมีความซื่อสัตย์ในการทำมาหากิน ไม่ว่าจะทำธุรกิจส่วนตัว รับราชการ หรือทำงานบริษัท เราต้องยึดมั่นในความถูกต้องและโปร่งใส ไม่คดโกงหรือเอารัดเอาเปรียบผู้อื่น เพราะการกระทำที่ไม่ซื่อสัตย์นั้น จะนำมาซึ่งความหายนะ และปิดกั้นริสกีจากอัลลอฮ์ การบริจาคทานหรือซอดาเกาะก็เป็นอีกหนึ่งอามันที่ทรงพลังในการดึงดูดริสกีครับ ไม่ว่าเราจะมีมากหรือมีน้อย การแบ่งปันให้กับผู้ที่ขัดสนกว่านั้น จะเป็นการเพิ่มพูนบารอกะในทรัพย์สินของเราอย่างน่าอัศจรรย์ ลองนึกภาพว่าเรากำลังปลูกต้นไม้ เมื่อเราให้น้ำและใส่ปุ๋ย ต้นไม้ก็จะเติบโตและให้ผลผลิตที่มากขึ้น เช่นเดียวกัน เมื่อเราบริจาคทาน ทรัพย์สินของเราก็จะงอกเงย และเพิ่มพูนขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ นอกจากนี้ การบริจาคทานยังเป็นการแสดงความขอบคุณต่ออัลลอฮ์ที่ทรงประทานริสกีให้กับเรา และเป็นการชำระล้างบาปที่อาจเกิดขึ้นจากการแสวงหาทรัพย์สินโดยไม่ถูกต้อง การทำซอดาเกาะนั้นไม่จำเป็นต้องเป็นการให้เงินทองเสมอไป เราสามารถช่วยเหลือผู้อื่น โดยการให้ความรู้ ให้คำปรึกษา หรือช่วยเหลือด้านแรงกายได้เช่นกัน สิ่งสำคัญคือการทำด้วยความบริสุทธิ์ใจ และหวังผลตอบแทนจากอัลเลาะห์เท่านั้น การรักษาความสัมพันธ์ที่ดีกับเครือญาติ หรือซิลตุนรอนฮิมี ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญในการดึงดูดริสกีครับ การไปเยี่ยมเยียนพ่อแม่ พี่น้อง ญาติสนิทมิตรสหาย การช่วยเหลือซึ่งกันและกันในยามยากลำบาก จะเป็นการสร้างความรักและความสามัคคีในครอบครัวและสังคม ซึ่งเป็นสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการได้รับริสกีจากอัลลอฮ์ ลองนึกภาพว่าครอบครัวของเราเป็นเหมือนสวนดอกไม้ ถ้าเราดูแลรดน้ำพรวนดิน ใส่ปุ๋ย ต้นไม้ก็จะเบ่งบาน สวยงาม แต่ถ้าเราปล่อยปละละเลย สวนดอกไม้ก็จะแห้งเหี่ยวและตายไป เช่นเดียวกัน ถ้าเราละเลยความสัมพันธ์กับเครือญาติ ชีวิตของเราก็จะขาดความอบอุ่นและความสุข ซึ่งส่งผลเสียต่อริสกีของเราด้วย
การอ่านอัลกุรอานเป็นประจำ ก็เป็นอีกหนึ่งอามันที่ทรงพลังในการดึงดูดริสกีครับ อัลกุรอานคือคัมภีร์ที่ประทานมาจากอัลลอฮ์ซึ่งเต็มไปด้วยคำแนะนำและข้อคิดที่เป็นประโยชน์ต่อการดำเนินชีวิต การอ่านอัลกุรอานจะช่วยให้จิตใจของเราสงบและมีสติทำให้เราสามารถตัดสินใจได้อย่างถูกต้องและชาญฉลาด ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญในการแสวงหาทรัพย์สิน นอกจากนี้การอ่านอัลกุรอานยังเป็นการแสดงความรักและความภักดีต่ออัลลอฮ์ซึ่งจะทำให้พระองค์ทรงพอพระทัยและประทานริสกีให้กับเราอย่างมากมาย การอ่านอัลกุรอานไม่จำเป็นต้องอ่านทั้งหมดในคราวเดียว เราสามารถแบ่งอ่านทีละน้อย แต่สม่ำเสมอได้ สิ่งสำคัญคือการทำความเข้าใจความหมายของอัลกุรอาน และนำไปปฏิบัติในชีวิตประจำวัน การขออภัยโทษ หรืออิสติกฟาร์ต่ออัลลอฮ์เป็นประจำก็เป็นอีกหนึ่งอามันที่ทรงพลังในการดึงดูดริสกีครับ การขออภัยโทษเป็นการยอมรับว่าเราได้กระทำผิดพลาด และเป็นการขอให้พระองค์ทรงอภัยโทษ และประทานความเมตตาให้กับเรา การทำอิสติกฟาร์นั้นจะช่วยชำระล้างจิตใจของเราให้บริสุทธิ์ทำให้เราสามารถเริ่มต้นใหม่ได้ด้วยความหวังและพลังใจที่เต็มเปี่ยม นอกจากนี้การทำอิสติกฟาร์นั้นยังเป็นการแสดงความอ่อนน้อมถ่อมตนต่ออัลลอฮ์ซึ่งจะทำให้พระองค์ทรงพอพระทัยและประทานริสกีให้กับเราอย่างมากมาย การทำอิสติกฟาร์สามารถทำได้ทุกที่ทุกเวลา ไม่ว่าเราจะอยู่ในสภาพใดก็ตาม สิ่งสำคัญคือการทำด้วยความสำนึกผิด และตั้งใจที่จะไม่กระทำผิดซ้ำอีก การรักษาเวลาในการละหมาด ก็เป็นอีกหนึ่งอามันที่ทรงพลังในการดึงดูดริสกีครับ การละหมาดเป็นการแสดงความเคารพและภักดีต่ออัลลอฮ์และเป็นการเชื่อมต่อจิตใจของเรากับพระองค์ การรักษาเวลาในการละหมาดจะช่วยให้เรามีสติและมีสมาธิในการดำเนินชีวิตทำให้เราสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพและประสบความสำเร็จ นอกจากนี้การรักษาเวลาในการละหมาดยังเป็นการแสดงความขอบคุณต่ออัลลอฮ์ที่ทรงประทานริสกีให้กับเรา ซึ่งจะทำให้พระองค์ทรงพอพระทัยและประทานริสกีให้กับเราอย่างมากมาย การละหมาดไม่เพียงแต่เป็นหน้าที่ที่เราต้องทำเท่านั้น แต่ยังเป็นโอกาสที่เราได้ใกล้ชิดกับอัลลอฮ์และขอพรให้พระองค์ทรงประทานความสำเร็จและความสุขให้กับเราด้วย การขอดุอา หรือการขอพรต่ออัลลอฮ์อย่างสม่ำเสมอ ก็เป็นอีกหนึ่งอามันที่ทรงพลังในการดึงดูดริสกีครับ การขอดุอาเป็นการแสดงความเชื่อมั่นว่าอัลลอฮ์ทรงสามารถประทานทุกสิ่งที่เราต้องการได้ และเป็นการขอให้พระองค์ทรงช่วยเหลือ และนำทางเราในการแสวงหาทรัพย์สิน การขอดุอาจะช่วยให้จิตใจของเราสงบและมั่นคงทำให้เราสามารถเผชิญหน้ากับอุปสรรคและความท้าทายได้อย่างเข้มแข็ง นอกจากนี้ การขอดุอายังเป็นการแสดงความอ่อนน้อมถ่อมตนต่ออัลลอฮ์ซึ่งจะทำให้พระองค์ทรงพอพระทัยและประทานริสกีให้กับเราอย่างมากมาย การขอดุอาสามารถทำได้ทุกที่ทุกเวลา ไม่ว่าเราจะอยู่ในสภาพใดก็ตาม สิ่งสำคัญคือการขอด้วยความจริงใจ และเชื่อมั่นว่า อัลลอฮ์จะทรงตอบรับคำขอของเรา การวางแผนทางการเงินอย่างรอบคอบ ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญในการรักษาและเพิ่มพูนริสกีครับ การทำบัญชีรายรับรายจ่าย การตั้งเป้าหมายทางการเงิน และการลงทุนอย่างชาญฉลาด จะช่วยให้เราสามารถบริหารจัดการทรัพย์สินของเราได้อย่างมีประสิทธิภาพ และป้องกันการสูญเสียที่อาจเกิดขึ้น นอกจากนี้ การวางแผนทางการเงินยังเป็นการแสดงความรับผิดชอบต่อครอบครัวและสังคม ซึ่งจะทำให้เราได้รับความไว้วางใจและความเคารพจากผู้อื่น การวางแผนทางการเงินไม่จำเป็นต้องซับซ้อนหรือยุ่งยาก เราสามารถเริ่มต้นด้วยการทำบันทึกรายรับรายจ่ายอย่างง่าย ๆ และค่อยๆเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับวิธีการลงทุน และการบริหารจัดการทรัพย์สินอื่น ๆ สิ่งสำคัญคือ การมีความรู้และความเข้าใจในเรื่องการเงิน และการตัดสินใจอย่างรอบคอบ การทำงานหนักและขยันหมั่นเพียรก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญในการดึงดูดริสกีครับ อัลลอฮ์ทรงรักผู้ที่ทำงานหนักและไม่เกียจคร้าน การทำงานหนักไม่เพียงแต่จะช่วยให้เราได้รับค่าตอบแทนที่มากขึ้น แต่ยังช่วยพัฒนาศักยภาพและความสามารถของเราให้สูงขึ้นอีกด้วย นอกจากนี้ การทำงานหนักยังเป็นการแสดงความขอบคุณต่ออัลลอฮ์ที่ทรงประทานสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงให้กับเรา ซึ่งจะทำให้พระองค์ทรงพอพระทัยและประทานริสกีให้กับเราอย่างมากมาย การทำงานหนักไม่จำเป็นต้องหมายถึงการทำงาน 24 ชั่วโมง เราสามารถทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ และพักผ่อนอย่างเพียงพอได้ สิ่งสำคัญคือ การมีความมุ่งมั่น และตั้งใจที่จะทำงานให้ดีที่สุด และการแสวงหาความรู้และทักษะใหม่ๆ อยู่เสมอ พี่น้องครับ อย่าลืมว่าริสกีไม่ได้มาจากความขยันของเราเท่านั้น แต่มาจากการอนุมัติของอัลลอฮ์ด้วย ดังนั้นจงหมั่นทำอามันดีงาม ขอพรจากพระองค์ และใช้ชีวิตด้วยความซื่อสัตย์และเมตตา เพื่อให้ริสกีไหลมาเทมาอย่างไม่ขาดสายนะครับ หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขออัลลอฮ์ทรงตอบแทนทุกท่านด้วยความดีงามนะครับ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบารอกาตุฮ์